สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับผมในวันนี้ครับเจอหน้าผมอีกแล้วนะครับแน่นอนนะผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้านี้เช่นเคยนะครับซึ่งแบรนด์ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเราเคยทำรีวิวมาแล้วอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ Signo E-Sport นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ตัวใหม่ของทาง Signo E-Sport นะครับเป็นตัวเมาส์ wireless รหัสเป็นตัว ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์ศูนย์นะชื่อรุ่นว่า VORTEX ตัวนี้เป็นตัวเมาส์ wireless นะที่สามารถใช้ได้แบบสองระบบด้วยกันนะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็นแบบ สองจุดสี่ กับ Type C เป็น Dual Mode นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างหน้ากล่องนะครับของทาง Signo E-Sport จะมีประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกันเนาะตัวนี้นะครับเป็น อาร์ จี บี แบบ สิบหกจุดแปด ล้านสีหรือว่า Full อาร์ จี บี นั่นเองนะครับเป็นเมาส์ wireless แต่มีมาโครนะครับตัวนี้มีโปรแกรมแถมนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ใน เว็บ signo dot com slash support สำหรับเซนเซอร์นะครับเป็นตัว Pixart พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า สำหรับเซนเซอร์ของแบรนด์นี้นะครับก็คือตรงเนาะเวลาเราเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับเมาส์ก็จะตามมือของเราเลยอันนี้ที่ผมเคยทดลองจากรุ่นอื่นๆของทาง Signo นะครับที่เขาใช้เซนเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วเจ้าตัวเมาส์ ดับเบิลยู จี เก้าร้อย นะครับแถมตัว Charging Station ด้วยนะครับก็เป็นแท่นชาร์จสำหรับตัวเมาส์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูกล่องให้เสร็จสรรพก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นข้างกล่องนะครับสแกนได้อันนี้ข้างหนึ่งนะครับสำหรับข้างหลังกล่องนะครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้เนาะสำหรับสเปคอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวเซนเซอร์นะครับใช้ของตัว Pixart พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า สำหรับ ดี พี ไอ อยู่ที่ สองร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ ระยะของตัว wireless นะครับอยู่ที่ สิบ เมตร Polling Rate นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับผมสวิตช์เป็นตัว Hono Switch นะครับการันตีการกดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านครั้งเมาส์ตัวนี้มีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกันเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีหรือว่า Full อาร์ จี บี นั่นเองนะครับสำหรับโหมดไฟนะครับเป็นไฟเอฟเฟกต์มีทั้งหมด เจ็ด โหมดด้วยกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้งานตัวของเมาส์ตัวนี้นะครับโดยที่เราปิดไฟสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบหก ชั่วโมงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟแล้วก็เล่นไปด้วยจะอยู่ที่ แปดจุดห้า ชั่วโมงนะก็คือ แปด ชั่วโมงครึ่งนั่นเองสาเหตุที่มันห่างกันขนาดนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดเวลาเราเปิดไฟไฟมันจะแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับคือมันมีไฟรอบเมาส์เลยทำให้แบบกินแบตเตอรี่เนาะถ้าเกิดใครที่อยากประหยัดแบตนะครับผมแนะนำให้เล่นแบบปิดไฟดีกว่านะครับอยู่ได้ถึง สี่สิบหก ชั่วโมงด้วยกัน การเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Type C สายเป็นสายถักนะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร อันนี้ก็จะเป็นความกว้างความยาวความสูงนะครับ แล้วก็ตัว product หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับก็แถมตัวของโปรแกรมมาโครมาให้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากดูการตั้งค่ามาโครนะครับ ก็สามารถไปดูได้ใน YouTube ของทาง SIGNO E-Sport เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของทาง Channel ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รวมถึงลิงก์โหลดของเจ้าตัว software ตัวนี้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันซิว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลย เราสามารถดึงออกนี้ได้เลย พอเปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวฟองน้ำนะครับ ไม่ใช่นะ เอาฟองน้ำออกก่อนนะ เราก็จะเจอกับตัวเมาส์แล้วก็ตัวของแท่นชาร์จอยู่ในกล่องอย่างสวยงามเลยนะ กล่องนี้เปิดได้อีกนะ นี่ดึงออกมา สำหรับข้างในกล่องนะครับก็จะมีตัวของใบรับประกัน มีสติกเกอร์ มีตัวใบคู่มือนะครับการใช้งาน และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นสาย อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากต่อแบบไร้สายนะครับ เราก็สามารถเอามาต่อกับตัวเมาส์ของเรา อย่างนี้ ก็จะเป็นเมาส์แบบมีสายธรรมดาเลย ใช้สำหรับตอนแบตหมด หรือว่าใครที่อยากเล่นแบบมีสายก็ต่อได้นะครับผม การจับนี่ผมว่าโอเคอยู่นะ จับถือว่าถนัดมือนะครับ เมาส์ไม่ได้ใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปนะ ผมรู้สึกว่าอยู่ในขนาดที่แบบกลางๆครับ จับกำลังพอดี วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่ผมว่าแบบแข็งแรงทนทานนะ อันนี้นะครับที่ผมบอกตัว Charging Station นะครับ มันจะมีไฟแบบสวยงามมากๆเลย นี่ เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี ล้อมรอบนะครับ ตัวนี้นะครับไม่สามารถปิดไฟได้นะ คือไฟมันจะโชว์อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ แต่ตัวเมาส์ของเราอ่ะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเปิดหรือว่าปิดไฟ อันนี้นะครับเวลาชาร์จ วางให้โดนนะครับ แล้วมันจะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้ ถ้าเกิดไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เมาส์ของเรากำลังชาร์จกับตัวแท่นชาร์จอยู่เนาะ ถ้าเกิดไฟตรงนี้ดับไปนะครับ กลายเป็นแบบมืดๆอ่ะ แสดงว่าแบตเต็มแล้วพร้อมใช้งานนะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยให้ตัวเมาส์ของเราชาร์จแบตไปสักครู่เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ หลังจากที่เราชาร์จไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ตัวของ Charging Station นะครับ มันทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับ ตัว ดี พี ไอ จะมีทั้งหมด สี่ ขีดด้วยกัน ผมอยากจะเปลี่ยน ดี พี ไอ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ โดยการกดเพิ่ม ดี พี ไอ ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ตอนนี้เมาส์ผมเร็วขึ้นละ แล้วก็จะมาขึ้นตรงนี้เป็นขีดที่สองนะครับ ดี พี ไอ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะ นี่ อันนี้เป็นโหมดที่สามนะครับ แล้วก็โหมดที่สี่ เป็นความเร็วระดับ หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ นะครับ คือแบบเร็วมากเลย ดี พี ไอ สามารถไปตั้งค่าได้ในตัวโปรแกรม มาโคร นะครับ ว่าอยากจะให้ระดับไหนมันมีความเร็ว ดี พี ไอ เท่าไหร่ สำหรับตัวข้างล่างสุดนะครับ ที่มี สี่ ขีดเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตอนนี้แบตของผมเต็ม ก็คือมันจะมีทั้งหมด สี่ ขีด ผมชอบตัวชาร์จนะ คือมันมีไฟแบบ อาร์ จี บี สวยงามนะครับ แถมหน้าจอตรงนี้มันแสดงด้วยว่า ดี พี ไอ อยู่ในระดับไหนครับ และแบตเตอรี่ของตัวเมาส์มันเหลือขนาดไหน คือมันบอกหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่โหลดโปรแกรมมาโครมาแล้ว ก็สามารถไปดูรายละเอียดพวกนี้ได้ในตัวโปรแกรมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ พอเสียบไฟปุ๊บแบบสี อาร์ จี บี นี่แบบจัดเต็มเลย ถ้าเกิดเราไม่อยากได้ไฟนะครับ เราก็พลิกไปข้างหลัง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะอยู่ตรงกลาง เราก็แค่เลื่อนไป อย่างนี้นะครับ เมาส์ของเราก็จะไม่มีไฟเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ อย่างนี้เลย อยากให้มีไฟก็กลับมาตรงกลาง นี่ สำหรับตัวไฟนะครับ แล้วก็มาโครสามารถไปตั้งได้ในตัวของโปรแกรมได้เลยนะครับ โอเคผมงั้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test เมาส์กับตัวเกมกันครับ ดูซิว่าจะไหลลื่นขนาดไหนนะ เวลาเรา movement อะไรต่างๆนะครับ ระหว่างกำลังรอ player นะครับ เรามารีวิวเมาส์ก่อนดีกว่า สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ จะมีไฟแบบรอบเลยนะ นี่จากตรงนี้นะครับ ยาวมายันสุดตรงนี้เลยนะครับ เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี สวยๆนะครับ อันนี้เรามาเล่นกันอยู่ในโหมด Arena
Got some materials.
โอ้ เจอกันแน่ๆ ตัวเน้นนะแล้ว การขยับเมาส์นี่ถือว่าโอเคนะครับ แต่แต่ตัวผมเองอะ รู้สึกว่าแหลกๆนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมเล่นไปด้วยอัดไปด้วยนะครับ แต่ปกติเล่นนะจะลื่นๆ แต่นี้เล่นพร้อมอัด เพื่อนเราไหวไหม เรียบร้อย ถ้าเกิดเสียงคีย์บอร์ดดังขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตัวเมาส์นี่ผมว่าโอเคเลยนะ คือแบบเราขยับไปทางซ้ายเนี่ยมันก็ไปทางซ้ายนะครับ ขยับไปทางขวาก็ขยับไปทางขวานะ รู้สึกว่าไม่มี delay นะครับเนี่ย ก็ลื่นๆ มา ผมคิดว่าถ้าเกิดโหมดเนี้ยมันไม่มีปัญหานะครับ การเล่นอะไรจริงๆอ่ะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เน็ตผมไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยเห็นเพื่อนขยับ เน็ตผม แต่แต่เมาส์นี่อย่างลื่นเลยนะ แต่เน็ตนี่กระตุก อะไรเนี่ย
Got some materials for us.
เพื่อนโดนละ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน อันนี้ผมเล่นใช้เป็นเน็ตหอนะครับ มันก็จะ หายหายเป็นระยะระยะนิดนึง โอเค ขอโทษครับ มองแทบไม่เห็นเลยระยะไกล เฮ้ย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 แม่นแม่นแม่น แต่เราอยู่ในวงนี่ ไม่นะเพื่อนขอขึ้น โอเค ปีนเองก็ได้ เพื่อนโดนชาร์จแล้วนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยปกติผมไม่เคยเล่นได้อะไรอย่างนี้เลย ต้องเป็นเมาส์ของ Signo E-Sport อย่างแน่นอน ขายของ ตัวเมาส์คือโอเคนะครับ จากที่ผมใส่ไปใส่มาจนเวียนหัว ใช้ได้ เฮ้ย ฝั่งนู้นไม่มีคน ปืนเราไม่ใช่ปืนระยะไกลด้วยเนาะ เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่ ค่อยๆต่อไป ผมว่าเสียงคีย์บอร์ดผมดังแน่ๆแหละ ขอให้ อย่าดังกลบเสียงคนก็พอ เดี๋ยวตาหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองแบบ ใส่สายนะ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ โอ้ ว้าว ยิงได้เหรอ โอ้ยยิงไม่โดนสักนัด แย่แล้วครับทุกคน อุ้ย โดนแล้วครับ ผมไม่พลาดอยู่แล้วกระสุนผมเยอะ บอกเลยว่าสบายนะครับ ปืนนี้ L-Star ผมว่าเล่นง่ายนะ อ่ะแชมป์ละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอัดต่อเลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวผมขอเสียบสายสักครู่นะครับ ก็คือเอาสายตัว Type C นะครับ ที่เขา แถมมาให้นะ นี่เป็นตัวนี้นะครับ เอาสาย Type C มา แล้วก็เสียบไปเลยตรงหัวเมาส์ตรงนี้ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอออกก่อน ในเมื่อเราจะใช้แบบสายใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวไอ้ตัว รับส่งสัญญาณตัวนี้นะครับ ตัวแท่นชาร์จ เดี๋ยวผมเอาออกเลยแล้วกัน นี่นะครับ ตอนนี้ผมเอาแท่นชาร์จออกแล้วนะครับ คือตอนนี้เมาส์ของเราขยับไม่ได้ละ นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะเสียบเจ้าตัว ยู เอส บี ของ Type C อันนี้นะครับ ลงไปกับตัวคอม มา อันนี้เราเปลี่ยนโหมดใช้แล้วนะ โอเค ตอนนี้นะครับผมได้เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยก็จะมีตัวไฟขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ ที่จะแตกต่างจากตอนที่เราไร้สายอะตอนที่เราใช้แบบไวเลสนะครับ มันจะไม่มีสีเขียวขึ้นตรงนี้ สีเขียวตรงนี้นะครับ มันจะแสดงสถานะถึงว่าเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ คือเราเสียบสาย Type C นะครับ คือเราใช้งานตัวเมาส์ได้ แล้วแถม เป็นการชาร์จแบตอีกด้วยนะ ผมขอขอนิดนึงนะ แน่ แน่แน่แน่ อุ้ยเขาเลือดเขาเลือด เขาเลือดเขาเนื้อเหลือสองนัดนะครับตอนนี้ สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว ถ้าเกิดสามคนแพ้สองคนนี่คือแบบแย่มากเลยนะ โอเค ได้แพ้จริงแล้วครับ นั่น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  สามคนแพ้สองคนครับ เอ๊ะศัตรูอยู่ไหนนะ อุ๊ยเจอละ เอาเกราะป้องกันเพื่อนไปใช้ซะด้วย แย่สุดๆ เฮ้ย ทำไมตัวมันเป็นงั้นน่ะ มันก็มองยากสิ โอเค อ้วน เฮ้ยผมโดนแค่นี้เองนะ damage ของสาย
Come on, compadre, get up. Come
ไม่ ไม่ไม่ ผมจะต้องชุบเพื่อน
Sweet.
ฉันจะต้องอ้อมไปทางนี้ ไม่น่าจะคิดถูกที่ใช้ปืนสั้น ระหว่างเล่นจบเกมกับแบตกล้องผมจะหมดอันไหนมันจะจบก่อนกันนะ แต่แต่จากที่รีวิวตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าคือเมาส์อะถ้าเกิดเสียบตัวสายไฟก็เหมือนเมาส์ปกติเลยนะครับ การทำงานอะไรต่างๆถือว่าออกมาใช้ได้เลย
Charging up my shields.
แล้วมาแล้วจ้า อุ้ย นายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ้าวยังไม่ทันได้มา โอ้ยไอ้นะ ร่างไฟเหรอ เออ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมเฮ้ย ร้อย เน้นรัว ไม่เน้นแม่น ก็เป็นการเทสประมาณนี้นะครับ ตัวเมาส์นี่ก็คือใช้งานได้แบบไหลลื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบมีสายหรือว่าโหมดแบบไร้สายเนาะ ก็เป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้ในแฟนเพจ Signo Thailand หรือว่าร้านค้าทางการของทาง Signo E-Sport ก็มีเช่นกัน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ถ้าเกิดสะดวกช่องทางไหนก็เลือกซื้อได้ในช่องทางนั้นได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า